สวัสดีครับ Nai phon ดูเลย คิดดีคิดบวกกับ Nai phon ดูเลย พบกันในคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่าน เดี๋ยวนี้พามาเดินดู พันไม้ที่ทำงานที่ เหลืออยู่นะครับ เดี๋ยว มาชมดูว่ามีอะไรบ้าง เขามีให้ไว้ขายให้กับพนักงานนะครับ แต่มีเหลือน้อยมาก น่าจะ ขายเพื่อโละกิจการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเราตาม Nai phon ไปนะครับ ครับก็มี มะม่วงเนาะ มะม่วงอะไร ครับ ตัวหนังสือมันลางๆแล้วนะครับ มะม่วง อะไรไม่รู้ <laughs> ต้นละ1,800ต้นนี้ ครับ ม่วงต้นละ1,800ก็นำคลิปวิดีโอ มาฝากท่านเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ต้นมะม่วงครับเอาไว้ขาย ให้กับพนักงานเนาะ ใครอยากได้สนใจก็ ซื้อไปปลูก อันนี้มะเขือพวงนะครับ มะเขือพวง มะเขือพวงนะ หรือว่า นี่ครับกำลังออกดอกเลยมะเขือพวง หมักแข้งหมักแข้ง นั่นผมเรียกหมักแข้งนะครับมะเขือพวง กำลังออกดอก เขาก็ขายนะครับ ขายเป็นต้นเลย ต้นโตครับต้นนี้ กำลังออกลูกเลยนะครับ มันก็มีนะครับ มัน ต้นมัน แล้วก็มี มะเขือเทศ กะเพราเขาเพาะขายนะครับ <coughs> กะเพรา ครับมีทั้งกะเพราแดง กะเพรา เรียกอะไรกะเพราควายหรือเปล่าครับใบใหญ่ๆก็มี มะนาวนะครับ มีหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นต้นพริก นะ มะเขือ ผักกาด นะนี่น่าจะเพาะ อันนี้โหระพานะโหระพา นี่ใบแมงลักเพาะอีตูนะครับ ก็มี มะละกอก็มีนะครับ นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะครับเดี๋ยวดูชื่อก่อน สะเดาดำ นี่เขาเรียกสะเดาดำนะครับ น่าปลูกไม่ค่อยเจอครับสะเดาดำ ต้นละเท่าไหร่สะเดาดำสะเดาดำ เขาไม่เขียนราคาราคามันเลือนไปแล้วครับ ขนุนฝรั่งมีครบหมดครับ น่าจะเป็นต้นข่า นี่ต้นอะไรไม่รู้นะครับ มะลิก็มีนะครับ เดี๋ยวหลังจากดูนี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมสวน สวนดอกไม้ นะครับ มะนาว นี่ต้นหม่อน หม่อนเบอร์รี่นี่ ชะอม ผักขาผักเหม็น มีหลากหลายนะครับมะนาว มะนาวแป้นพิจิตรนะครับนี่ <coughs> มะนาวแป้นพิจิตร นี่ครับสะเดาดำเคยเห็นไหมครับสะเดาดำ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่อยู่ตั้งนาน ว่ามีสะเดาดำนะครับ ใบมันออกดำๆหน่อยผมเคยเห็นจริงๆนะครับ สะเดาดำ น่าจะทานไม่ได้นะครับ น่าจะปลูกเป็นไม้ประดับมากกว่านะครับ ครับมาชมต่อครับมะนาว แป้นพิจิตรต้นหนึ่ง360ต้นเท่านี้นะครับ ก็ขายราคาพอสมควรเนาะ มีหลายพันครับ มะนาวอันนี้สุโขทัย มีทุกภาคนะมั้ง นะครับ มะนาวแป้นพิจิตรนะครับ นี่ก็ หมากแดง ต้นหมากแดง360 บาท ปลูกตาม สวน ตาม อะไรอะ ริมสระดีนะครับมันเกาะดินดี ถ้าปลูกตามบ้านนี่ มันขยายพันธุ์ไวครับ ถ้าปลูกตามบ้านนะถ้ามีบริเวณบ้านเล็กๆก็ ไม่ควรปลูกนะครับหมากแดงเพราะว่า มันขยายพันธุ์เป็นกอครับ เวลามันขึ้นสูงๆเนี่ย ต้องคอยถาง คอยกำจัดมันออกนะครับเพราะมันแตกหน่อไวมากหมากแดงนะครับแต่มันสวยงามเนาะ ครับ ถ้าปลูกริมสระน้ำหรือว่าที่ที่เราต้องการไม่อยากให้ดินพังทลายนะ ต้นนี้ดีครับปลูกเกาะดินดี เห็นหลานมันปลูกอยู่หน้าบ้าน เวลามันขึ้นต้นโตนะครับต้นโตๆครับหมากแดง มันกอมันแตกกอไวนะครับ ลำบากเวลา มันขยายพันธุ์แล้ว เต็มหน้าบ้านนะครับถ้าบ้านเล็กๆนะถ้าที่กว้างๆไม่เป็นไรครับ ก็จะแลดูสวยงามเนาะ ส่วนต้นนี้เขาเรียกต้น ยาง ตีนเป็ดน้ำอินเดียนะครับที่ปลูก Nai phon ก็ไปปลูก นะครับ ปลูกในบ้านก็ไม่ดีนะครับต้นนี้ ต้นยางอินเดียนะครับเอ้ยต้นตีนเป็ดน้ำอินเดีย นะครับนี่ลูกมัน ปลูกในบ้านก็ไม่ดีเพราะว่า รากมันชอนนะครับรากมันจะลอย ครับ มันจะชอนกำแพงบ้าน หรือว่าอะไรที่ปูหินอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับไม่ดีนะครับ ก็ ถ้าปลูกอยู่ในสวนในป่า ในไร่ ที่ที่เราต้องการให้ มีการยึดหน้าดินไม่ให้พังทลายดีครับต้นตีนเป็ดน้ำ กินไม่ได้ครับ เป็นพิษด้วยนะฮะเป็นพิษ ครับเขาบอกว่า เอาลูกมาเนี่ย ผ่าครึ่งนะครับผ่าลูกดิบๆงี้ครับ แล้วก็เอาไปซุกไว้ ตามมุมบ้าน บ้านไหนที่มีหนูเยอะๆนะเขาบอกมันกลัวยาง <laughs> หนูมันกลัวยาง <laughs> แต่หนูกรุงเทพมันไม่กลัวครับ หนูกรุงเทพนี่ หนูในเมืองอ่ะตัวเท่าแมว นะครับ แมวยังกลัวเลยกลัวหนูนะครับ ถ้าไปปลูกที่ต่างจังหวัดเนี่ย หนูมันยังไม่คุ้นชินนะมันจะกลัวนะ ยางมันมีพิษนะครับ แต่ถ้า มาปลูกในกรุงเทพหนูไม่กลัวแล้วนะฮะมันรู้แล้ว นะครับ เดี๋ยวไปชมต่อนะครับ มีต้นกล้วยด้วยมีหลายพันธุ์นะครับกล้วย ไปชมต่อนะครับ ครับไม้ประดับเนาะ ไม่รู้นี่เขาเรียกอะไรสวยเนาะ ครับ น่าจะเป็นไม้มงคลนะ ก็จะอยู่เป็นกลุ่ม มาดูว่าเขามีชื่อหรือเปล่าอ๋อนี่นะครับมีชื่ออยู่ เฟิร์น เฟิร์นอะไรไม่รู้นะครับตัวหนังสือมันลางแล้ว300นะครับต้นนี้เฟิร์น ต้นเฟิร์นนะครับ นะครับ ก็สวยดีนะ ถ้าลงกระถางใหญ่มันคงจะใหญ่นะครับ นี่แมงลักครับแมงลัก แมงลักนี่ กระถางละ15 บาทนะครับ ขายอยู่ที่ทำงานเนาะ นำบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆ <laughs> เปลี่ยนแนวมั่งนี่มะเขือเทศเนาะ นี่ราคาแต่ก่อนเยอะครับตรงนี้ เขาจะโละกิจการนะครับ เขาทยอยขายขายหมดก็คือเลิกกิจการ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ก็มะนาว ต้นนี้ไม่ได้แปะราคานะครับไม่มีอยู่มะนาวครับ เขาจะ เอาไปขายพนักงานนะครับ มะนาวแป้นลำไพร โอ้โห นี่นะครับดูราคาแล้วครับ มะนาวแป้นลำไพร 2,200 บาท เอาไปปลูกกินลูกได้เลย แสดงว่า น้ำน่าจะดีนะครับ ขายแพง 2,200 บาทนี่ครับ 2,200 บาทมะนาวแป้นรำไพนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ครับมาดูต่อครับนี่เฟื่องฟ้า280 บาท บอนไซ คุณใบคุณอะไรเนาะ ที่ทำบอนไซ เพื่อนในเฟซนี่แหละนะครับ ก็ชอบนะครับบอนไซครับ อันนี้พุทธรักษา 50 บาทนะครับต้นพุทธรักษา เวลาออกดอกสวยงามนะครับต้นนี้ พุทธรักษาครับ นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ผมลืมแล้ว ผมลืมชื่อแล้ว อยู่บนนอกผมนี่เต็มไปหมดนะครับ ข้างรั้ว เขาเรียกอะไรงวงช้างอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ ต้น ไปดูต่อครับ สีม่วงสวยผมลืมชื่อแล้วไม่รู้ชื่ออะไร เป็นกระถางเลยนะครับ เนี่ย กระถางประมาณนี้ครับกระถางใหญ่มากนะครับกระถางใหญ่ เขาเรียกดอกอะไรเนาะลืมแล้วครับ ก่อนเขาปักชื่อไว้นี่ผมก็ลืมแล้ว ออกดอก สีม่วงเนาะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ จะเหมือนต้นหม่อนนะครับแต่ไม่ใช่นะ ก่อนมันมีชื่อนะนี้ลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูดอกไม้สวยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้สวยๆ